วันนี้นะคะก็จะพาเดินไปหอเราเองจากตึกหลัก The Water Weather for Hall ก็คือตอนนี้อยู่คนเดียวที่นี่ ไม่มีใครเลย จริงๆ เพราะว่าเขาเพิ่งแบบ คิดว่าจะเปิดตึกใหม่ให้เด็กอินเตอร์ and is that a มีน้ำตกด้วย ตอนนี้มันอาจจะแบบเข้าไปดูไม่มีอะไร เพราะไม่มีใครอยู่นอกจากฉัน Let's see.
มาอยู่คนแรกในซัมเมอร์นี้ก็คือวังเวงสุดๆ แล้วหอเนี้ยและที่ทำงานนี้นะคะ ก็อยู่ในหนังเรื่อง twenty-eight Days ก็ไปหาดูกันได้นะคะทุกคน เคยมีใน Netflix
This is my room อ่ะนี่ก็คือห้องของเขาเอง ตอนนี้คือ นั่นแหละก็ไม่รู้จะต้องมีรูมเมทไหม ห้องน้ำ ห้องส้วมพูดง่ายๆ แล้วก็ห้องอาบน้ำ แล้วก็รกนิดนึง แล้วก็มีวิวตรงนี้ จริงๆแบบห้องสำหรับสามคนอยู่อะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่า จะมีรูมเมทหรือเปล่านะคะ รอช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นก็เลยแบบ รอ international เด็กประเทศอื่นๆมา วันนี้เราก็จะมีการทำเรื่องเอกสารนะคะ ทำเรื่องเอกสารตอนบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้เพิ่งทานข้าวเสร็จสิบเอ็ดโมงครึ่ง โอ้ เพิ่งรู้ว่าแบบเขาให้เวลาพักหลังจากทำงานคือสิบ คือสามสิบนาทีเองอะ แล้วก็ทำงานต่อหรือเปล่า ฟังไม่ถนัดเหมือนกัน คือฟังจากเพื่อนมา เมื่อกี้มีเพื่อนโคลัมเบีย and เอ่อ ประเทศอะไรสักอย่างที่อยู่ใกล้ๆโคลัมเบีย จำชื่อไม่ได้อะ เอกวาดอร์ or something นั่นแหละ นี่นะคะห้องเรา แล้วก็ฮีเตอร์หนึ่งตัว อากาศที่นี่คือแห้งมาก แล้วฉันก็อยากได้แอร์แบบฉ่ำๆอะ get feel ปะ เออ แต่แบบมันก็มีอากาศความเย็นอยู่ แต่มันคือความแบบ ยังไง เวลาร้อนมันก็ร้อนแห้ง เย็นก็เย็นแห้ง ปากก็จะแห้งแตกตลอดเวลา โอเค จบการรีวิวห้องนี้
There's no time to sleep.
วันนี้นะคะก็ไปวอลมาร์ทมา โดยแบบมีเขา พาไป นี่แหละ แล้วก็ มีลิปมันอยู่แล้วนะ แต่แบบคิดว่าแบบขอลองสูตรอเมริกาดีกว่า เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ อากาศแห้งมาก แล้วก็ หนึ่งเหรียญนะคะ ประมาณสามสิบกว่าบาทเนี่ย แบบที่ไทยก็คือเกือบร้อย แล้วก็เลห่อแบบใหญ่ฟุดๆ ประมาณจำไม่ได้ว่ากี่เหรียญ นี่เลย ใบเสร็จ เลห้าเหรียญ อ๋อไม่ใช่ เลสองเหรียญก็คือประมาณหกสิบบาทโว้ ก็ คุ้มอยู่นะมันเหมือนสองเท่าของที่ไทยอะแล้วก็ Straight Talk คือซิมการ์ดอเมริกาค่ะ ต้องไปซื้อที่ Walmart ก็เลยได้มาสี่สิบห้าเหรียญ ขนมที่เพื่อนบอกว่าอร่อยก็ซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็สตรอเบอรี่ อันนี้คือสามเหรียญเองอะ สามเหรียญ แก สามเหรียญ เวอร์มากเลยแบบซื้อมาดีกว่าแบบใหญ่แบบ ใหญ่มากเลยจ้าคือแบบเขาให้เวลา ยี่สิบ นาทีจริงๆก็ไม่ได้ชอบกินน้ำอัดลมนะ แต่ มันอยู่แบบทางเดินผ่านก็แบบฉันจะกินน้ำอะไรดีก็โอเคเป๊ปซี่ก็ได้ แต่คิดปะว่าเหลือแน่นอน กี่เหรียญนะ ห้าเหรียญมั้ง เออประมาณร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ อุปกรณ์ทำความสะอาดใดๆ ประมาณห้า ห้าเหรียญ หมดไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญค่ะวันนี้ เวอร์ปะ ห้ามแปลไทยนะ ถ้าเราแปลตัวเลขเป็นไทยเราจะรู้สึกแบบ บูม แพงสุดๆ แต่ว่าพอเป็น อเมริกาก็คือ ก็ช่างมันไป เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ตั้งแต่มาถึงอเมริกาใช้ไป สิบหก เหรียญเอง เพราะว่านายจ้างมารับ ไม่ได้เสียค่ารถ ข้าวฟรี ใดๆก็เลย เลิศ ต่อมานะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการปรับตัว พอเรามาถึงอเมริกาแล้วอะ อย่างแรก เรื่องการ jet lag เช่นตอนนี้เราเป็นต้น วันนี้วันที่สามใช่ป่ะที่มาถึงอเมริกา หรือประมาณวันที่สี่นั่นแหละ จริงๆถึงตั้งแต่วันที่สิบสี่ใช่ไหม ที่รู้กันว่าเราแบบ transit ที่ฟิลาเดลเฟียตั้ง สิบชั่วโมง นั่นแหละ อันนั้นคือเราถึงอเมริกานับเป็นวันนั้น แล้วเรา jet lag ประมาณสามวันแล้ว ทางทางที่คิดว่าแบบจะไม่ jet lag แท้ๆ เพราะว่าน้าบอกว่าหากเราบินถึงอเมริกาตอนเช้าให้หลับที่เครื่องไปเลย หากเราบินถึงอเมริกาตอนเย็นห้ามหลับ แบบก็ปรับเวลาตามอเมริกาให้ได้ ตั้งแต่ในเครื่องเลย ตรงนี้มันจะช่วยเราให้แบบ jet lag น้อยที่สุด อันนี้เป็นข้อคิดเห็นนะ จากการที่น้าเราทำมา แต่ฉันลืมจ้ะ ลืมว่าตัวเองถึงอเมริกาตอนเย็น แล้วก็เลยหลับไปเลยยาวๆ แล้วเพิ่งมานึกได้ตอนใกล้ถึงประมาณสามชั่วโมง ก็เลย อ่ะ ห้ามหลับแหละ สามชั่วโมงเนี้ย หยุดเถอะ หรือไม่ก็แบบง่วงก็เลยหลับไปเลยอย่างเงี้ย เป็นไง ทีนี้พอถึงอเมริกาปุ๊บ ตื่นตามเวลาไทยเลย นอนตื่นตามเวลาไทยหมดเลย พอวันเนี้ยจะถึงวัน train งาน คือวัน train งานละ ตอนนี้คือตีหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> คือเรานอนไปตอนประมาณหกโมงเย็นที่อเมริกา แล้วเราตื่นตีหนึ่งที่อเมริกา แล้วฉันมีงานหกโมงครึ่งถึงสามโมงคิดว่าไหวไหมก็ต้องไหว <laughs> มันไม่หลับแล้วอะ แต่ก็อาจจะหลับ โอเค ทีนี้ก็แบบต้องให้เวลาเราปรับตัว jet lag แล้วพออย่างที่เห็นไปว่าเราไปวอลมาร์ทมาเนาะ แล้วเราก็ซื้อซิมการ์ดมานั่นเอง ซิมการ์ดอเมริกา ทำไมเราถึงควรมีรู้ป่ะ เพราะว่าแบบถึงแม้เราจะแบบซื้ออินเทอร์เน็ตหรือซื้อโรมมิ่งที่ไทยแล้วอะ เราควรมีเบอร์อเมริกาในการแบบให้ agent อเมริกาโทรมาหาเราได้ ให้นายจ้างโทรมาหาเราได้ในการทำ service ในการทำประกันสังคมต่างๆ พอเราได้ซิมการ์ดมาเปิดมาก็จะแบบเจออันนี้ เจอไกด์คู่มือ แล้วก็เจอซิมการ์ดตรงนี้ ตอนแรกก็จะมีเลข service PIN ตรงนี้ ให้กรอก คือตอนแรกมีที่แบบก่อนขูด เออ นั่นแหละเราก็ขูด แล้วทุกคนเห็นแล้วก็จะแบบ อ้าว ไหนเบอร์เราอะ ดูข้างนอกก็ ดูตรงนี้ก็ อ้าว ไหนเบอร์เราอะ คือต่างจากไทยใช่ปะ ที่ไทยมันจะแบบ เออ มีเบอร์โชว์เลย เลือกได้เลยจ้า แต่ที่นี่ก็ privacy ไง เขาก็ในนี้ก็ยังไม่มีใช่ไหม เปิดมาในนี้ก็ยังไม่มี มีแต่บาร์โค้ดเลข serial number อะไรต่างๆ โอ้ยเต็มไปหมด ก็คือเราจะได้หลังจากเรา active SIM แล้วมันจะเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลไป อ่ะ อย่างแรกเขาก็แนะนำเราให้ใส่ซิมเข้าไปในโทรศัพท์ แล้วทีนี้มันก็จะยังไม่ activate ใช่ไหม ใช่ไหม เราก็เลยต้องเข้าเว็บไซต์ตามที่เขาให้มา
พิมพ์ตามเขาเลย แล้วก็ ทีนี้ก็เข้าไป แล้วเขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ ซึ่งข้อมูลหลักๆเนี่ยจะเกี่ยวกับเลขพวกนี้เลย SIM card number แล้วก็ Service แล้วก็จะมีคำว่า ไอ เอ็ม อี ไอ number นั่นก็คือหมายเลขของโทรศัพท์เครื่องเรานั่นเอง ไอ เอ็ม อี ไอ number เนี่ยเราสามารถดูในโทรศัพท์ของเราได้ ไม่รู้มันคืออะไร แต่ว่ามันอยู่ในเครื่องเราเนี่ยแหละ เราก็เลื่อนไปสุดเลยค่ะ อันนี้คือพี่พนักงานบอกว่าเลื่อนไปสุดข้างล่าง แล้วมันจะเขียนว่า ไอ เอ็ม อี ไอ เราก็กรอกเลขตามนั้นเลยประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตัวกรอกเข้าไป แล้วทีนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็จะมีกรอก เอ่อ หมายเลขรหัสไปรษณีย์ของเมืองที่เราอยู่ด้วยแค่นั้น แล้วก็กรอกตรงนี้ เขาจะมีถามว่าแบบ เออ คุณแบบซื้อ จะซื้อในออนไลน์หรือว่าคุณมีอันนี้อยู่แล้ว เออ เราก็บอกว่า เออ เรามีเลขนี้อยู่แล้ว เราก็ใส่ Service Plan เข้าไป เลข Service Plan เรียบร้อย Activate SIM อ่ะ กรอกไปแล้วมันอาจจะยังไม่ขึ้นสัญญาณ เขาก็จะแนะนำว่าให้เราลองโทรออก ลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ภายใน สามสิบ นาทีเนี่ย ก็จะจับสัญญาณได้นั่นเอง ก็อย่าเพิ่งกังวลไป แบบทำไมถึงยังไม่ได้ ทำไมถึงขึ้น เอส โอ เอส รอค่ะ รอทำประมาณ เราก็ทำซ้ำหลายรอบอยู่นะ กว่ามันจะขึ้น Active SIM ก็เรียบร้อยสำหรับ SIM card และเรื่องถัดมาเป็นเรื่องการปรับตัวของร่างกายเรา เรื่องนี้ไม่รู้มีใครเคยพูดหรือยังนะ แต่อยากจะบอกคือ เราอะนั่งเครื่องบินมานานใช่ไหม ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนาน แล้วเรานั่งริมหน้าต่าง เราไม่อยากทานอาหารที่ทำให้ร่างกายแบบขับถ่ายอะ เออ ไม่อยากเข้าห้องน้ำบ่อยนั่นเอง เราก็เลยปล่อยจนแบบท้อง เขาเรียกว่าอะไร ท้องอะไรไม่รู้ คือแบบขับถ่ายไม่ ไม่ ไม่ขับถ่ายเลย เออ พอเรามาถึงที่อเมริกา เราทาน ก่อนหน้านั้นเราทานอาหารที่แบบไม่ช่วยขับถ่ายเลย เพราะกลัวขับถ่ายบ่อยใช่ปะล่ะ พอถึงอเมริกาแล้ว ทีนี้แหละ เราจะมีอาการขับถ่ายไม่ได้ อึแข็งอะไรอย่างเงี้ย เออ พอถึงอะ พอทุกอย่างแบบการเดินทางจบสิ้น พอถึงที่พักอะไร ควรทานอาหารเพื่อการขับถ่ายเยอะๆนะคะ เพื่อรีบปรับร่างกายนั่นเอง โอเค แล้วก็ พอเรามาถึงอะ นายจ้างจะรีบพาทำเอกสารด้วย เออ เรื่องเนี้ย ก็ ก็คือเราเพิ่งทำไปเมื่อวันนี้เนี่ยแหละ ทำเอกสาร
เขาก็รีบเขาจะพาให้เรากรอกหมายเลขเสียภาษี <laughs> หมายเลขแบบกรอก ไอ เก้าสี่ นู่นนี่นั่น เออ ไอ เก้าสี่ กรอกไปแล้ว ไอ เก้าสี่ คือการแบบพอถึงอเมริกาแล้วก็กรอกเลย นั่นเอง มีอีกเรื่อง อเมริกาเป็นอากาศแห้ง ไม่เหมือนอากาศที่ไทยที่ร้อนชื้น เราเลยต้องมีลิปมัน ที่เราซื้อลิปมันแบบสูตรอเมริกาหรือที่อเมริกาเลยอะ ทั้งๆที่เรามีลิปที่ไทยอยู่แล้ว ก็เพราะว่าเราคิดว่าแบบส่วนผสมมันน่าจะดีกว่าและเข้มข้นกว่า ซึ่งก็จริง นั่นแหละ แล้วคือปากแห้งมาก เราต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัว แล้วก็ห้ามแกะมันนะ แกะแล้วเจ็บมาก เลือดออกด้วย ห้ามแกะ เออ ให้เวลาตัวเองได้ปรับตัว แล้วก็แบบอาจจะเกี่ยวด้วยที่เราไม่ได้ทานน้ำเปล่าเท่าไหร่ รอ รอได้ขวด เออ ทีเนี้ย อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าควรพกกระติกน้ำมาด้วย เพราะน้ำที่อเมริกาสามเหรียญค่ะทุกคน สามเหรียญดอลลาร์ เราจึงควรพกกระติกน้ำแล้วก็จะไปกรอกได้ที่ตามจุดต่างๆ ตามสนามบินเลยมีให้กรอกตลอด แล้วก็ที่ทำงานก็มีให้กรอก ที่พักของที่ทำงานก็มีให้กรอกน้ำดื่มเอง เท่านี้สำคัญห้ามขาดกระติกน้ำ ซึ่งเราไม่ได้เอามากลัวเปลืองน้ำหนักกระเป๋า <laughs> ก็รอขวดไป ถึงแม้จะไปวอลมาร์ทมาก็คือ ซื้อของไม่ทันจ้ารอไปอีกรอบ เราอยู่ใน Black Mountain ซึ่งอยู่บนภูเขา ใช้ระยะเวลาเดินทางไปวอลมาร์ทหลายนาทีมาก ครึ่งชั่วโมงได้มั้ง ไกลความเจริญอะ คือแบบหลีกมาอยู่ในป่าของจริงทีนี้ เออ แล้ววันนี้มีการ train งานก็รอดูกันค่ะว่าการ train งานจะเป็นไง จะมารีวิวหนึ่งสัปดาห์นี้ ไป train งานกันค่ะ วันแรก ก็คือไม่มีเตารีดเนาะ สภาพเตารีดก็ยังไม่ได้ซื้อเลย โอเคค่ะสำหรับการ train งานวันนี้ ก็จบไป <laughs> คือสภาพต่างจากตอนเช้าปะเวอร์เกินปะเช็ดนิดนึง คือทำตั้งแต่หกโมงครึ่งวันนี้นะคะ ถึงสองโมงเมื่อกี้ เช็คเอาท์ระบบเรียบร้อย ทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบเราควรมีงานสองงานสามใช่ปะ เออ เราจะสภาพแบบนี้ไม่ได้สิ
วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มันเหมือนนี่ train งานเหรอทุกคนอาจจะงงใช่ปะสภาพแบบเนี้ย อืม ก็ไม่เชิงอ่ะ มันเขาแค่เขียนว่า train but แต่ว่า มันเหมือนทำจริงอ่ะ มันทำมาแล้วสิบชาติ ทำเลยทำแล้วทำเลยเขาก็สอนอยู่ แต่ก็ก็ทำอะทำแบบทำไม่ยั้งอะ คือฉันทำ position คือ dining room service หรือแบบในห้องอาหารจัดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย เช็ดโต๊ะแล้วเวลาแขกกินเสร็จ แล้ว YMCA ห้องอาหารเขาก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็จะเป็นรอบๆเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ย บางวันก็ไม่มีเย็นเออบางวันก็มีเย็น บางวันก็ไม่มีบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่วัน เออ แต่วันเนี้ยไม่มีเย็นก็เลยแบบกลับเร็ว นั่นเองค่ะ แต่ตอนแรกฉันไม่ได้ทำเลยการจัดโต๊ะหรือเซตโต๊ะอะไรเงี้ยเขาให้ฉันล้างจาน แต่ว่าล้างจานไม่ใช่แบบที่ไทยนะแบบขัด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 ล้างล้างล้างแบบนั้น คือแต่มันก็คล้ายแบบนั้นอยู่ มันก็คือแบบเพราะว่ามันอะใช้เครื่องเขาใช้เครื่องล้างจานใช่ปะแต่ว่าเขาก็ต้องเอาความสกปรกออกไปก่อน เอาแบบพวกคราบต่างๆแบบขัดออกไปก่อน แล้วก็ล้างก่อนรอบหนึ่งแล้วก็เข้าเครื่องล้างจานอยู่ดี เพื่อความสะอาด ถามว่าสะอาดไหมก็ อือฮึดูอืมอืม maybe อืมแล้วก็เก็บของในห้องครัว เก็บจานเก็บทุกอย่างทำถึงบ่ายอะถึงจะได้ออกมาเซตโต๊ะทำประมาณเออ ประมาณเที่ยงสิ เออ เซตโต๊ะอะไรอย่างงี้ถึงบ่ายสองเก็บจานเก็บโต๊ะเรียบร้อยแล้วก็กลับมาห้องเรานั่นเอง จริงๆเขาแบบมี extra hour ให้นะทำแต่ว่าจะเป็นแบบในหน้าที่อื่น เออเขาก็จะมีให้ทำทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ให้หาให้ทำอ่ะ เออ เยอะแยะ แต่วันนี้เราตื่นเช้าเกิน ตื่นเช้าที่หมายถึงก็นั่นแหละค่ะ ตื่นตีสองนั่นแหละ ที่บอกตีหนึ่งหรือตีสองอะเออที่บอกไปอะที่ยังปรับตัวไม่ได้นั่นแหละ เออพรุ่งนี้อาจจะทำ extra hour นะคะ คือเพื่อนๆทุกคนน่ารักมาก เพราะว่าเป็น international จาก international <laughs> จากชาติต่างๆ แล้วเพื่อนจาเมกาน่ารักมากแบบ so cute ฉันชอบ energy อะแก get ป่ะแบบพวกเขาจะมี energy ที่แบบเฮฮาอยู่อะเออ เราก็ชอบ energy นั้น energy แบบ ว้าว like เออ นั่นแหละค่ะ วันฝึกงานวันนี้สำหรับสัปดาห์นี้ก็รอดูไปเรื่อยๆ รอดูวันถัดไปนะคะ
วันนี้นะคะเราก็ได้มาทำ extra hour ที่ร้านขายของฝาก แล้วก็เป็น Starbucks ด้วย แล้วเพื่อนก็ทำ Starbucks ให้ทานค่ะ ได้ทานฟรีเพราะเพื่อนน่าจะ train งานอยู่
วันนี้นะคะก็เป็นวัน train วันที่สองแต่จริงๆก็เรียกว่าทำงานเลยเถอะ ทำแต่หกโมงครึ่งถึงเก้าโมงแล้วเขาก็บอกว่าอ่าไม่ไปไหนก็ไป <laughs> เออไปไหนก็ได้แล้วก็สี่โมงสี่สิบค่อยกลับมา dining room service นั่นแหละ แล้วก็ทำต่อถึงสองโมงในเวลาระหว่างนั้นรวมพักด้วยนะ แล้ววันนี้ก็มีทำ extra hour หรือว่าแบบทำเพิ่มชั่วโมงพิเศษไปขอเขานะอันเนี้ยคือไม่ได้แบบเขาบังคับให้ทำอะไรหรอกแบบอยากได้เงินเพิ่มก็ไปขอเขาบอก manager ว่าแบบ I want the extra hour and เขาแล้วเขาก็จะหาให้เราว่าแบบตำแหน่งไหนต้องการคนไปทำเออ แล้วก็เราก็ได้ไปทำ extra hour ในคาเฟ่หรือว่าร้านของฝาก และที่สำคัญวันนี้ เมื่อคืนฝันว่ามีเพื่อนคนไทยมา แล้ววันนี้ก็มีคนไทยมาจริงๆแบบเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็จะมีอีกสองคนตามมานะคะ เห็นเพื่อนบอก เลิศเพราะว่าหลายวันมานี้อยู่กับท่ามกลางคนที่เขาพูดภาษาบ้านเขาเองอะ แล้วเราแบบภาษาบ้านเขาเองแบบสเปนอย่างเงี้ยเขาจะมีคนพูดค่อนข้างหลายประเทศ เราอยู่ด้วยเราก็จะไม่เข้าใจอะไรเลย เขาก็พูดอังกฤษกับเราแหละ แต่เวลาเขาอยู่ด้วยกันเองเขาก็จะคุยกันเยอะมากกว่าใช่ไหม เราก็จะงงมาก อยู่แบบเออไม่รู้อะไรเกิดขึ้นบ้าง งานถึงไหนหรือเขาทำอะไรกันอยู่ ก็ค่อนข้างจะแบบ โอ้โห feel lonely ของจริง เวลาแบบเจอเรื่องอย่างนี้ ถึงจะอยู่คนเดียวก็ไม่รู้สึกเหงาเท่าแบบตอนนั้นเลยจริงๆ นั่นแหละค่ะวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดี รอดูวันอื่นๆอ้อเราหากำลังหางานสองอยู่ด้วย เพราะว่าแบบบางที extra hour อาจไม่พอ งานมันอาจจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วที่นี่อะไรเงี้ย ก็ต้องแบบหารถบัสออกไปทำงานข้างนอกบ้าง อาจจะได้เรทดีกว่าด้วย แต่ว่านั่งรถออกไปก็คือแลกกันอะไรเงี้ย รอดูวันต่อไปจ้า วันนี้ก็ทำงานวันที่สามแล้ว ตอนนี้หกโมงเช้า สภาพก็คืออ่าฮะ รอดูตอนเลิกงานได้เลย Let's go.
และนี่ก็คือ after work วันนี้ แล้วก็ after paper work หรือว่า หลังจากที่เราไปทำ เอส เอส เอ็น มาแล้วนะคะวันนี้ ปวดหัว เพราะว่าวันนี้อากาศ สิบ องศาหรือว่าแบบมันหนาวอะแล้วเราก็ใส่short pants อะทำงานในห้องงาน ในห้องทำงานก็เป็นห้องแอร์อีกก็คือแบบ oh my gosh พอออกมาข้างนอกก็ลมเย็นเวอร์ ปวดหัวสุดๆ เดี๋ยวเรามีนัดกับเพื่อนคนไทยนะคะ ไปไอ้นี่ต่อ นั่งบัสแบบว่า ลองนั่งบัสดู ไปแถวนี้แหละ ศึกษา การนั่งบัส Today we are
At the Eagle Mall.
yeah นี่ซูรุ Fortune Cookie
เต้นด้วย
กี่เหรียญเอ่ย โชว์สลิปอืมอืมเขาไม่บอกอ่ะเขาบอกสามเหรียญ แล้วก็อันนี้ห้าเหรียญวะแล้วก็อันนี้สองเหรียญสองเหรียญค่ะสมุดคุยสรุปกันเถอะ <laughs> มายังบัสอันนี้ระหว่างรอบัสนะคะ นี่แกะง่ายเวอร์ไม่เห็นมีคำเสียง
อุ้ย
อ๋อมี สุ่มไหมอะ
ไม่เอา
กลัว
<laughs> แต่มันไม่น่ามีไม่ดีปะหรือ
กลัวไม่ดีอ่ะ เคยดูหนังปะที่ มันเป็นแกะมาแกะคุกกี้เสี่ยงทายแล้วก็สลับร่างกันอะ
เออ
ที่มีการโชว์แกะหนึ่งอัน
กินก่อนหรือว่าดูก่อน
ดูยังไงอะเขาต้องทำไงอะยังไงเอาหัก
อ๋อต้องกัดเออ
นี่กลับด้าน A good way to keep A good way to keep อะไรอะ
Good day to keep healthy is to eat more Chinese food.
อืม
อ่ะ
ไม่อร่อย <laughs> เหมือนอะไรอะ
อืม
วันนี้ Day off นะคะ เราก็จะมาสำรวจรอบๆ วาย เอ็ม ซี เอ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง
Uh, you can look at this. Uh, you get a better stretching.
Huh?
Right here. Yeah, it's good stretching.
Yeah, I know.
Yeah, yeah,
For stage.
yeah, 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 yeah.
Hello สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่อยู่คนเดียว because เรามี roommate เซอร์ไพรส์มาก อยู่ก็เพิ่งรู้ว่าจะมี roommate นั่นเอง นั่นคือเพื่อนจากที่รู้จักอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่มาถึงก็คือเพื่อนที่ประเทศเอกวาดอร์เขาส่วนใหญ่จะพูดสเปนกัน แต่เวลาเราคุยกันก็พูดอังกฤษนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้สี่เดือน แต่เป็นเพื่อนเป็นคนน่ารักนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ไม่มีอะไร ก็พักๆไปแล้วก็รอเพื่อนมาเคลียร์ห้องรอ แล้วก็อาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์เราก็หยุดเหมือนกันเหมือนเดิม ในทีนี้จะยังไม่ทำงานสองใดๆหรือ extra hour ใดๆเขาบอกว่า just relax enjoy your day off.
Bye, please could you send me the pictures later?
Yeah. ตอนนี้ก็เดินจาก Y M C A มา Black Mountain สองหมื่นเก้า ไปกลับ งงมาก เดินกันทำไม แต่ก็คือได้เก็บบรรยากาศตลอดทางเดิน ธรรมชาติสวยสุดๆ และระหว่างเดินนะคะ ก็ได้ทำความรู้จักเพื่อนมากขึ้นด้วย ทั้งเพื่อนเอกวาดอร์ โคลอมเบีย แล้วก็คาซัคสถาน ดินเนอร์วันนี้นะคะก็คือบาร์บีคิวค่ะ เปิดโลกมากคือเขาปิ้งไก่แบบเกรียมสุดๆ ฮอทดอกก็เช่นกัน แต่อร่อยเฉยเลย งงมาก กลางวันวันนี้นะคะ คือพิซซ่าหลายถาด มีหลายหน้าให้เลือกมาก แล้วก็ตอนเย็นได้กินทาโก้ ของโปรดเพื่อนโคลอมเบียเขา happy กันสุดๆ ก็คือของโปรดเราเช่นกันชอบมาก อร่อยเวอร์ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย